หรือยัง
นี่ FC มารอเต็มเวทีแล้วเอาเป็นว่าไม่เป็นการเสียเวลาครับในช่วงนี้ ไปพบกับศิลปินของเราคาร่า
ไหนอ่ะ ใช่เหรอ โอ้โห น้องฟอน
ใครร้องได้ช่วยกันละคะ
สายเธอเป็นไว้เมื่อตอนถูกเธอไม่ยืนจับตา นี่คือเธอตั้งใจใช่ไหมที่เข้ามาขอรบกวนว่าฉันทำไม่รู้จำเป็นไม่เห็นยังเล่นบอกกันจนมันเริ่มอายมาฝันทำไมให้เสียการทรงตัวให้เธอมาทำใกล้ชิดและทำสนิทให้เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอใช่ไหมแต่คนไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อย I'm falling, I'm falling in the fastest direction. Make it feel like Baby, you are miracle. เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเหมือนใจมันระเบิดตอนไม่เจอ Baby, you are miracle. ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยคิดให้เป็นด้วยนะเธอ It's all about me, oh miracle. ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Oh miracle. คือเธอจริงๆใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่เธอตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ฉันไม่คิดว่าเธอมาเจอใครที่เหมือนเธอ เธอทำให้ใจฉันสั่น Oh baby ไม่ผิดแต่เธอต้องรับผิดชอบอะต้นเหตุที่ทำให้เป็นแบบนี้มีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียวนี่แหละนี่เธอมาทำใกล้ชิดและทำสนิทให้เธอได้ขอฉันก่อนหรือเปล่าถ้าเธอมีสิทธิ์ที่ไหนฉันต้องยอมเธอไม่ใช่ไม่ซ้ำแต่คงไม่เคยกันเลยต้องฟ้องกันหน่อย I'm falling, I'm falling in the fastest direction. Make you feel like Baby, you are miracle. เธอทำฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby, you are miracle. ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยแค่ให้เป็นตัวอย่างเธอ It's all about me, oh miracle. ทุกสิ่งสวยงามเพราะเธอ Oh miracle. คือเธอจริงๆใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากใเธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้แล้วเธอชอบรักหัวใจฉัน หรือไม่จริงและเธอผิดรู้ป่ะอย่างนั้นฉันคงจะมีสิทธิ์พูดใช่ไหม ใช่ไหม You a miracle เธอดูฉันแค่เธอรู้ตัวบ้างไหมเมื่อใจมันระเบิดตอนใกล้เธอ Baby you a miracle ถ้าเธอรู้ตัวว่ามีคนแอบคิดเธอช่วยเงียบให้มิดด้วยนะเธอ It's all about that me oh miracle เธอสิ่งสวยงามเพื่อเธอนั้น me oh miracle แต่เธอจริงใจใช่ไหมจริงไหมก็ไม่รู้ก็ต้องฝากให้เธอช่วยพิสูจน์เธอคนเดียวเท่านั้นที่จะตอบเรื่องที่ฉันอยากรู้ เธอจะไม่ง้อเธอพอแล้วนะ No more เธอคงไม่ได้คิดอะไร การที่เธอ friendly กับใคร ตอนที่เขามองเข้ามาตอนที่ยิงสายตา ดูสดใส เขาคงได้แค่เพื่อนสนิท ขอโทษด้วยที่เข้าใจผิดพยายามจะไม่คิดแต่ก็คิดมากไป แค่ไม่ไหว ก็ห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครแต่ที่ไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อเธอพอแล้วนะ เธอจะไม่แค่เธอพอแล้วป่ะเพราะคนที่คิดว่ามีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ เธอได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ เธอไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ แค่กลัวที่เธอทำเหมือนว่าทุกคนเป็นคนโกรธเธอไม่ควรจะรอฉันเป็นคนบอกเธอไม่ลองเป็นฉันเธอคงไม่รู้หรอก Oh, oh, oh. สบตากลายฉันต้องติดตามให้ไม่เดินเข้าไปกลายฉันต้องปวดใจ ทำแบบนั้นที่จริงก็ไม่ได้ผิดแต่มันเหมือนว่าเธอไม่แค่สักนิ ก็ไม่ห่วงห่วงตอนที่เธอใกล้ชิดเกินไป ห่วงตอนที่เธอชอบเอาใจใส่ให้กับใครใครต่อใครคนที่ไม่ใช่ฉัน เธอจะไม่ง้อจะพอแล้วนะ เธอจะไม่แค่ต้องพอแล้วป่ะ เพราะคนที่เคียงคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร เธอจะไม่ง้อก็พอแค่นี้ เธอได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ ถ้าไม่คิดอะไรก็ไม่ต้องง้อ ถ้าเธอไม่ง้อก็พอแค่นี้ ฉันจะได้เลิกรอเสียที ต่อจากนี้จะได้ไม่ต้องสนใจ ถ้าเธอไม่ง้อจะพอแล้วนะ ถ้าเธอไม่แค่ต้องพอแล้วป่ะ เพราะคนที่คิดคงมีแค่ฉัน เธอคงจะไม่รู้สึกอะไร ถ้าเธอไม่ง้อก็พอแค่นี้ จะได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจ ถ้าไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อ ก็ไม่ต้องง้อ ก็ไม่ต้องง้อ ไม่ง้อก็พอแค่นี้ จะได้หยุดคิดมากมายเสียที เพราะว่ายิ่งคาดหวังเท่าไรก็ยิ่งเสียใจไม่คิดอะไรทำไมต้องง้อ
Oh my god ว้าว คนเยอะมากเลยค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คนเยอะมากพี่ปอ
จริงค่ะ
ขอเวลาไปหยิบตังค์แป๊บนึง
โอ๊ยตายแล้ว
ได้ค่ะคุณชัญญาค่ะ
เราก็เรียกเรียกว่าสัตว์เลี้ยงของดิฉันก็
ไปตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน
คุณปล่อยงูบนเวที
ตั้งแต่แรกเลยล่ะขออภัยจริงๆสัตว์สงวนซะด้วย
มาถึงถิ่นก็เลยมาปล่อยของซะที่นี่เลย ว่าทุกคนมาเยอะกันมากๆไงเราก็เลยแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมคะอ่ะยังไงสิเรามาถึงเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ ที่นี่คือเชียงใหม่
ถูกต้อง แต่ว่าน้องดิฉันไปเก็บงูอยู่ทำไงดี
น้องมีชื่อไหม
นี่โอเคกลับมาแล้ว เรามาถึงเชียงใหม่
ค่ะ
เราจะมาทักทายกันแบบปกติเหมือนตอนที่เราอยู่กรุงเทพมันไม่ได้
จริงจริงจริง เพราะว่าที่นี่เขามีเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ ต้องยังไงคะคุณนิกกี้
เราก็ต้องมาแนะนำตัวแหมเป็นภาษาเหนือกันสักหน่อยหนึ่ง
พูดเลยนะว่าสิ่งที่ยากกว่าการเต้นก็คือภาษา
ใช่
คือจริงทุกคนหลังเวทีอะคือแบบพยายามผันเขาเรียกว่าอะไรนะผัน
คือ จำภาษาเหนือ เสียง
ผันเสียงผัน
แบบว่า stress เสียงให้ถูก
วรรณยุกต์ something
เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
จะถูกไหม
จะสอบผ่านไหม
มา
เออ
เอาเลยไหมคะ
correct กันได้นะคะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีเจ้าหมู่เฮาคาร่าเจ้า
สวัสดีเจ้า หมู่เฮาคาราเจ้า อ่อนหวานมาก
ก็ไม่เอกไม่โทรกันไป
ขอโทษมีแกะดำคนนึง แนะนำชื่อวงไปแล้ว พวกเราเอาอีกทีพวกเราคือวง QRRA นะคะ
QRA อ่านว่าคาร่าถูก
โอเค ทีนี้มาแนะนำตัวทีละคนกัน สวัสดีเจ้าปายาคาราเจ้า ยังไม่จบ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  คิดเติงหาหมูเฮากับเจ้า
แปลว่าอะไรคะ
อ้าว
คิดถึงพวกเราไหมใช่ไหมคิดถึงพวกเราไหมคะ
ต่อมานะคะ ประโยคยาวมากคุณนาย
ยาวสุดเลย
ให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ สวัสดีเจ้า ChanyaQRRA เจ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นี่แหละ นี่แหละ
อ่ะลุ้น
หมูเฮา
เริ่มมาก็ผิดเลย
หมูเฮาหมูเฮาตื่นเต้นขนาดเจ้า พี่จะได้มาเจอกับ พี่จะได้มาเจอกับ
ไปต่อเราต้องไปต่อไป
พี่จะได้มาเจอกับ พี่น้องเจียงใหม่
เจ้า
เจียงใหม่เจ้า
ประโยคยาวซะด้วย
ยาวมากแต่ประโยค original ไม่ใช่อย่างนี้ฉันประดิษฐ์เองเมื่อกี้นึง
เก่งมากค่ะ
เก่งมากถือว่าใช้ทักษะได้ถูกต้อง
ผ่านไหมคะ
ผ่านถูกแล้ว
ไม่ถึงผ่านไปเลยเนาะ
ผ่านไปเลย
โอเค
ไปเลย
โอเค สาวเหนือของแท้
สาวเหนือของแท้หรือเปล่าของแท้หรือเปล่า
ของแท้นะคะ เอาจริงไม่แท้เท่าไหร่เพราะว่าเป็นลูกครึ่งอีสาน
โอเค
อาจจะเปลี่ยนสำเนียงอะไรมาหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
อ่า
เอ้ย
หนึ่งสองสามสวัสดีเจ้านิกกี้คาร่าเจ้า ขอเสียงคนที่ฮักคาร่าหน่อยเจ้า บ่ได้ยินเลยกะ บ่ได้ยินบ่ได้ยินขออีกขออีก ขอบคุณหนักๆเจ้า
อุ้ย
เอาแล้วเขาทำมาตรฐานมาสูงนะคะคุณ PopperQRRA คะ
เอาแล้วเครียดเลย สาวอีสานเหมือนกันนะคะ สวัสดีเจ้า PopperQRRA เจ้า
เปิ้ลฮักตัวเนอร์ตัวฮักเปิ้ลกอ
เอ้ย
อ้าวไม่มีใครตอบเลย
ฮักกอฮักกอ
พี่ป๊อปก่อน เอ้ย
ละ โอเคค่ะ
เอาล่ะ
สวัสดีเจ้า FondQRRA เจ้า
ยังไงยังไง
เมื่อกี้โดน Nicky train มาแต่คิดว่าไม่น่าถูก อืมเอ้ยลืมเลยอะอะไรนะฮักฮักสักอย่าง อะไรนะอ๋อคนหน้าฮักใช่ปะหน้าฮักฮักคนหน้าฮักกู้คนใช่ไหมคนหน้าฮักกู้คนจ๋าหมาเมิน
ฮะฮะ
หมาเมิน
ไม่หมาไม่หมาไม่หมาแถวนี้
มาเมิน
มาเมิน
อะไรนะมันมีอ่ะมาเมินแล้วก๋อ
เออ
กาแปลว่ามานานแล้วเหรอ
เออมานานแล้วเหรอ
ขอแก้ตัวด้วยนะมาเมินมาเมินแล้วกา
เออ
ใช่ปะ
ทุกคนมานานยังคะ
นานแล้ว
เออ
ร้อนไหมคะ
ฝนตกครับ
เปียก
มาเปียกด้วยกันไหมอ่ะ
เราเปียกใน MV มาเยอะแล้วค่ะ อ๋อใช่แนะนำเพลง
ถูกต้อง
ยอด
อ่ะ
ขอภาษาเหนือด้วย
เผื่อใครยังไม่รู้จักเพลงของพวกเรานะคะ
เอาเพลงภาษาเหนือ
เพลงแรกที่พวกเราเพิ่งเล่นจบไปเมื่อกี้นี้นะคะ
ไม่ใช่มาถึงให้แนะนำเพลงเป็นภาษาเหนือ
ชื่อเพลงว่า Miracle นะคะ เป็นซิงเกิลแรกจากพวกเรา QRRA นะคะ
โอเค
แล้วก็เพลงล่าสุดที่เมื่อกี้เพิ่งเล่นไปนะคะ เป็นเพลงซิงเกิลใหม่แบบใหม่คลิกเลยแกะกล่องนะคะ ชื่อเพลงว่าไม่เหงาจะพอแล้วนะคะฝากด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ
เมื่อกี้แอบกระซิบว่าเห็นมีคนเต้น Miracle ตรงนี้ด้วย
เฮ้ย
จริง
ฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนี้ก็มี
ดีใจมากเลย
ฉะนั้นเราจะมอบแค่นี้จริงๆเหรอ เพลงอ่ะ
มันมาสองเพลงก็ไม่ได้ป่ะ
เพลงนี้ใคร
ไม่เรามาถึงแบบเมืองเหนือแล้วเนี่ย
ฮะอย่าบอกนะ
เพลงอะไรสักอย่างที่มันเป็นคำศัพท์เหนือ
ยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม่คือแต่ว่าเอาจริงมัน special นิดนึงเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเพลงนี้กันนานมากนะคะเราแบบมาเพื่อชาวเหนือโดยเฉพาะเลย
ขนมาให้
เพราะฉะนั้นถ้าแบบทุกคนได้ยินแบบเขาเรียกว่าเนื้อที่มันคุ้นๆเนี่ยก็สามารถร้องไปพร้อมกับพวกเราได้ หรือว่าจะเต้นไปพร้อมกันเลยก็ได้
นี่ว่าพวกเราอย่ามัวแต่ตาตอนยอนกันเลย
เฮ้ย
เราต้อง hurry up กันสักหน่อยละ
เอาไปใหญ่ก็
แกมันเลิศอ่ะ
เอองั้นไปพบกับเพลงต่อไปค่ะ ตะตอนยอน Hurry up
Hurry up เคยได้ยินบ้างไหมเก่งไม่พอที่พอจะช้าเธอจะรอจนหมดเวลาหรือไง มองไปไกลยังรู้ว่าเธอเองนั้นคิดยังไง ไม่รู้เธอรออะไรอยู่นะ ถ้าเธอเป็นคนใจเย็นฉันว่าก็เย็นเกินไปถ้าความจริงเธอมีใจบอกมา ที่คอยทำดีเท่าไรเท่าไรออกไปไปไหมอะคะอะคะ Just let me know your heart. Let's go. นี่มันคำว่ารักและเลแค่นี้แค่บอกมาอย่ามัวแต่คิด Baby say what's on your mind ถ้าเธอมัวแต่รอและรออย่างนั้นถ้าเธอยังไม่พูดคำนั้นเท่านั้นค่ะฉันคงต้องไป ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน Hey boy, let's get it. เอาจริงๆไม่อยากจะซีไม่อยากจะสาวสาวเธอน่าต้องย้อนจนเธอชอบมันเหมือนกับเต่าเต่ารอเอาแต่ทำในเรื่องยากๆไม่อยากจะเมาเมารอคนคือมันตั้งนานแล้วเธอรู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่า You feel the pop up ชอบชอบเธอหากไม่รอเพื่อนเขาคิดยังไงไม่ยอมตอบ You the you like me เดี๋ยวคุณก็ sorry ไม่อยากจะเสียเวลาความรักทำช้าเอาแบบ slowly
ทำอะไรก็ทำอย่างนั้นช้าๆอืออะไม่ต้องรอกันอยู่ทั้งวัน24ชั่วโมงยิ้มมา
Come on you ไว้เธอยังสายตาไม่เธอ Show me your love let me
ถ้าเธอเป็นคนใจเย็นฉันว่าก็เย็นเกินไปถ้าความจริงเธอมีใจบอกมา ที่คอยทำดีเท่าไรเท่าไรออกไปไปไหมคะ Just let me know your heart.
Let's go อ่ะ
นี่มันคำว่ารักและเลแค่นี้แค่บอกมาอย่ามัวแต่คิด Baby say what's on your mind ถ้าเธอมัวแต่รอและรออย่างนั้นถ้าเธอยังไม่พูดแค่นั้นเธอนะคะฉันคงต้องไป
Let's go to the floor.
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน Hey boy มีตาตอนย้อน Why you come closer to help talk แต่ก็ tick tick tock and I'm waiting for you มาใกล้แค่นี้นะเธอ Hey boy มีตาตอนย้อน Why you come closer Never talk, nothing gonna tick tick tock, and I'm waiting for you. Hey, up, beat on the beat drop.
เป็นเพลงที่เหนื่อยสะใจจริงๆชื่อเพลงว่าตาตอนยอน
ตาตอนยอนแบบไหน
แต่ถ้าเต้นไม่ตาตอนยอนเท่าไหร่ ถ้าเต้นค่อนข้างที่จะ hurry up
Hurry up.
เป็นไงคะทุกคนสนุกกันไหมคะ
สนุก
พวกเราก็สนุกเหมือนกันเนาะนานๆทีได้ขึ้นมาถึงเชียงใหม่เลยใช่ไหม
ใช่เอ้ยแต่ว่านี่เป็นการมาเชียงใหม่ครั้งแรกในฐานะ
คาร่า
ถ้ามีก็เดี๋ยวถ่าย
เออจริงตื่นเต้นมากๆเพราะว่า
ให้เหลือสาม
นนี้มันน่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่เราแบบว่า
เหลือ3คน
ได้ร่วมมาแสดงที่ต่างจังหวัด
เชียงใหม่
ใช่ใช่ใช่ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมเมื่อกี้
สนุก
ดีใจดีใจดีใจ
แต่ว่าเห็นพัดกันไปเพียบเลยร้อนมากใช่เราให้เราท่องเลยว่าร้อนดีกว่าฝนร้อนดีกว่าฝน จริงจริงจริงเพราะว่าตอนที่พวกเรารอใช่ปะเราก็แบบพอนะ
พอนะ
ใช่เพราะว่าพวกเราเนี่ยตากฝนมาพอแล้วใน MV ของพวกเรานี่ถ้าอยากเห็นว่าพวกเราตากฝนกันขนาดไหนนะคะ สามารถ
สามารถรับชม MV กันได้
ถูกต้อง
สามารถ
พูดอีกรอบดีกว่า
ได้
ว่าเข้าไปใน YouTube นะคะ แล้วก็ search ว่าไม่ง้อจะพอแล้วนะ QRRA นะคะไปรับชมกันได้ถ้าวันนี้แบบยังไม่หนำใจ
อ่ะขอ recheck อีกทีนึง QRA อ่านว่า
ดีใจอ่ะดีใจดีใจ
อ่านว่าคาร่านะคะเออเฟอร์ล่าคิวล่าไม่มีนะเออ
ค่ะ
หายเหนื่อยกันยัง
เรานั่น
พวกเราน่ะพวกเราใช่ไหมคะ
หรือว่าเราใช้อีกสักนิดไหม
เออ ได้
ชุบเอ้ยนิกกี้ให้นิกกี้ดีกว่าภาษาเหนือ
ไม่ได้เตรียมอยากให้สาวเช็คว่าอะไรดีกว่า
พร้อมหรือยังเหรอ
ยากละ
อะไรก็ได้ หรือว่าถามนะว่าแบบพร้อมหรือยังพูดยังไง
อ่ะเอางี้พร้อมหรือยังภาษาเหนือพูดว่าอะไรคะทุกคนมีใครรู้ไหมใครเป็นแบบคนเมืองแต่
พร้อมยังตั๋ว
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 เออก็ง่ายดีนี่หว่าจะคิดเยอะหน่อย
หนึ่งสองสามพร้อมยังตั๋ว
พอแล้วเจ้า
อยากจะถามว่าคืนนี้ทุกคน happy กันหรือยังคะ เอา happy แล้วเหรออ่ะงั้นกลับไม่ใช่
บ๊ายบาย
ถึงตอนนี้ทุกคนจะ happy แล้วแต่ว่าพวกเราจะทำให้ทุกคน happy กว่าเดิม
ยิ่งกว่าเดิม
PopperQRRA แล้วกัน
เพราะว่าเรามาถึงช่วงสุดท้ายของโชว์ของพวกเรา QRRA วันนี้แล้วนะคะ
เออ encore encore
ยังมีแรงกันอยู่ไหมคะ
ยัง
ข้างหลังสู้ๆนะคะ
โอเค ถ้าทุกคนยัง happy ไม่พอก็เชิญพบกับเพลงต่อไปเลยค่ะ Happy We Day ค่ะ สวัสดีค่ะเจ้าเจียงใหม่ขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ยังมีแรงกันอยู่เนาะ ถ้ายังมีแรงก็ช่วยร้องเพลงนี้ไปด้วยกันนะคะ
One, two, three, let's go. ชอบประโยคที่ฉันตอนมันทำให้ฉันคิดถึงเธออีกแล้ว Yeah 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 คนบนโลกมีมากมายคนในใจมีแค่เธอและเธอและเธอ Only you แค่ได้ใกล้เธอแล้วคือ you ใจไม่อยู่ในใจใจไปอยู่ในเธอ Yeah Oh baby think about that Baby happy happy we day special we day จะคิดถึงกันไหม Yeah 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 Happy happy we day every day กันได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีทุกทีทุกวัน รักคือลมหายใจ มองไม่เห็นแต่รู้กันว่ามันมีอยู่นะ Yeah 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 โลกปีศาจที่ขึ้นมาเป็นเพียงธรรมดาที่น่ารักที่สุด You แค่ได้ใกล้เธอ You ใจไม่อยู่ในใจ ใจไม่อยู่ในเธอ Hey, happy, happy we day, special we day. Yeah, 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 yeah. Happy, happy we day, every day. แค่ได้ทุกวันใช่ไหม Yeah, yeah, yeah. ทุกทีทุกทีทุกวัน I'm missing you. มีกัน you are you I say I don't wanna be loved, I don't wanna be loved.
เอาอีกแล้ว
I say I
Wanna be your baby แค่เพราะเธอเป็นที่ที่เดียวที่ฉันพร้อมจะทิ้งใจไม่คุยอะไรก็รู้ใจลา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 ทำไมต้องทำอะไรลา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 แค่เธอใส่ใจก็พอลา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  Yeah I love you every day. Happy happy day special every day จะคิดถึงกันอยู่ไหม Yeah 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 Happy happy day every day คิดได้ทุกวันใช่ไหม Yeah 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 ทุกทีต้องไป I'm missing you ทุกคนที่หัวใจมีแต่ you I you I
ขอบคุณชาวเชียงใหม่ทุกคนนะคะ
เอาล่ะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับศิลปินของเราด้านบนเวทีด้วยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหมาแล้วแบบว่าสดชื่นแจ่มใสมากเลยไหนใครเห็นว่าสดชื่นขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โห
ต้องบอกว่าอยู่กับน้องๆแล้วแม่ดู drop ไปเลยลูกเอ้ย
พ่อกับแม่ก็น่าจะถึงเวลาต้องไปหามื้อค่ำกินกันแล้วล่ะลูกเอ้ย
ไม่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆแนะนำตัวกันทีละคนกันก่อน
ครับผม
ชื่ออะไรกันบ้างนะคะ ใครเป็น FC คนไหนก็ขอเสียงส่งด้วยนะ เอาคนแรกเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีเจ้า ChanyaQRRA เจ้า
สวัสดีเจ้า PopperQRRA เจ้า สวัสดีค่ะ เอ้ย สวัสดีเจ้า FondQRRA เจ้า สวัสดีเจ้า PaeyahQRRA เจ้า สวัสดีเจ้า NikyQRRA เจ้า
โอ้โห
สำเนียงได้ทุกคน
สุดยอดมากๆเฮ้ยสำเนียงได้มีใครเป็นคนเหนือจริงบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ให้ถ่ายเอ้ยแต่มีสายตาแอบมองมาแถวนี้เหมือนจะรู้แล้วแหละ
ใครคะใครเป็นคนเหนือเจ้า
คนไหนอ่ะ คนไหนอ่ะ คนไหนคนเหนือ คนนี้เหรอ คนนี้คนเมืองอยู่แล้วแต่กี้เขาอู้กับเมืองเหรอ
ตัวบ่ต้องอู้เมืองหน้ากับเมืองเจ้า
เอาหน้ากับเมืองอ๋อ
เจ้า
เขาทายออกแหละเขาเห็นสายตาแล้วก็มี FC บอกว่า คนนี้ นี่ น่ารักมากๆเลย
คนเหนือแต่นะเจ้า
แต่ต้องบอกว่าสำเนียงทุกคนแบบเหนือได้หมดเลยเนาะเพื่อนๆพูดสวัสดีเจ้าเนี่ยโอ้โหสำเนียงเป็นคนเหนือหมด
ค่ะ ใช่เหมือนอันนี้คือ train เพื่อนมาแล้วใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
ต้องนะคะ วันนี้รู้สึกยังไงบ้าง ได้กลับมาเชียงใหม่ แล้วก็รวมไปถึงพาเพื่อนๆทั้ง 4 คนมาเชียงใหม่ด้วย วันนี้แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่จริงหนูเคยมาเมื่อตอนเชียงใหม่ Music Journey 2
อ่า
ใช่ก็สนุกมากๆ
ค่ะ
บรรยากาศอบอุ่นเหมือนเดิม คนเยอะเหมือนเดิม แล้วก็มาที่นี่ที่ไรรู้สึก perform แบบว่าเต็ม max ทุกคนแบบ enjoy ไปกับเรามาก แล้วบรรยากาศก็ดีมากๆจริง
เนอะ
ค่ะสนุกไหมคะ
ๆ สนุกมากค่ะ
ทุกคนสนุกไหม
โอ้โหด้านบนเวทีเราว่าสนุกแล้วด้านล่างเราก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะอยากจะให้ทั้ง5คนเนี่ยฝากผลงานนะคะสักหน่อยนึงหลังจากนี้มีอะไรให้ติดตามทางช่องทางออนไลน์กันบ้างค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะพวกเรา QRRA นะคะ QRRA นะคะก็เพิ่งปล่อยนะคะซิงเกิลที่ 3 ของพวกเรานะคะชื่อว่าเพลงไม่ง้อจะพอแล้วนะไปนะคะ จะเป็นเพลงแบบช้าๆ แต่จริงๆเราก็มีอีก 2 เพลงที่ปล่อยไปก่อนหน้าคือชื่อเพลง Miracle นะคะเป็นซิงเกิลแรก แล้วก็
ค่ะ
ซิงเกิลที่ 2 นะคะ Happy B-Day ใดๆก็คือสามารถไปฟังแล้วก็รับชมมิวสิกวิดีโอได้ทาง YouTube Official ของช่อง QRRA QRRA แล้วก็ติดตามพวกเราได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์เลยค่ะยังไงก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ
โอ้
เอาล่ะเดี๋ยวให้น้องๆเซลฟี่สักนิดหนึ่งนะคะให้น้องถ่ายเซลฟี่กับทุกๆท่านนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้เซลฟี่ กับทุกคนเลยอ่ะเดี๋ยวให้น้องๆศิลปินนั่งตรงนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวให้เซลฟี่กันก่อนนะคะ
ทุกคนทุกคน
ทุกคนชูแผ่นป้ายชูไม้